สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านครับ คืนนี้ ท้องทะเลในอ่าวเปอร์เซียไม่ได้สงบนิ่งเหมือนเคย แต่กลับเต็มไปด้วยเสียงคำรามของเครื่องยนต์ไอพ่น มีสัญญาณเรดาร์ที่วิ่งตัดกันไปมา แล้วก็มีความร้อนจากหัวรบที่พร้อมทำงาน สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นรอบช่องแคบฮอร์มุสนะครับ มันไม่ใช่แค่การซ้อมรบประจำปี แต่มันคือการแสดงแสนยานุภาพครั้งที่สำคัญที่สุดของอิหร่าน และอาจเป็นสัญญาณเตือนว่าไฟสงครามระดับภูมิภาค อาจจะอยู่ใกล้กว่าที่เราคิด เกิดอะไรขึ้นในภูมิภาคที่เปราะบางที่สุดแห่งหนึ่งของโลก แล้วมันจะส่งผลกระทบมาถึงพวกเราได้ยังไงบ้าง
สิ่งที่เรากำลังเห็นอยู่ตอนนี้คือการส่งสัญญาณที่เรียกว่าทั้งดังและชัดเจนเลยค่ะ อิหร่านกำลังบอกกับโลกว่าพวกเขาไม่เพียงแต่พร้อมที่จะตอบโต้ แต่เทคโนโลยีที่นำมาใช้ในครั้งนี้ มันได้เปลี่ยนกฎเกณฑ์ของการเผชิญหน้าในภูมิภาคนี้ไปอย่างสิ้นเชิงแล้วค่ะ
น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาเจาะลึกกันที่จุดเริ่มต้นกันก่อนเลย จากภาพที่เราเห็น มันดูเหมือนว่าอิหร่านได้ก้าวข้ามเส้นของการซ้อมรบปกติไปไกลแล้วนะครับ คือพอเสียงประกาศเริ่มภารกิจดังขึ้น เราเห็นกองเรือรบของ IRGC หรือกองกำลังพิทักษ์การปฏิวัติอิสลาม เข้าประจำการเต็มรูปแบบเลย จรวดชุดแรกพุ่งออกมาจากชายฝั่งเมืองบันดาอับบาส ก่อนที่ขีปนาวุธร่อนหลายลูกจะถูกยิงจากเรือรบกลางทะเล แล้วพอตกดึกก็มีแสงสว่างวาบจากขีปนาวุธวิถีโค้ง ที่ยิงจากฐานลับที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อน
ใช่ค่ะ นี่ไม่ใช่แค่การซ้อมยิงธรรมดา แต่การซ้อมรบเต็มรูปแบบที่จำลองสถานการณ์สงครามจริงเลย มันคือข้อความที่อิหร่านต้องการสื่อออกไปให้ดังที่สุดว่า น่านน้ำแห่งนี้อยู่ภายใต้การคุ้มกัน และพร้อมตอบโต้ทันทีหากถูกคุกคาม มีคำพูดหนึ่งจากผู้บัญชาการ IRGC ที่น่าสนใจมากนะคะ เขาประกาศว่า ขีปนาวุธของเราสามารถโจมตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำ แม้จะอยู่ไกลเกินเส้นขอบฟ้า ซึ่งในภาษาการทหารแล้วเนี่ย นี่คือคำประกาศที่ชัดเจนว่า พวกเขามีศักยภาพโจมตีได้ไกลกว่าที่หลายคนคิดไว้เยอะเลยค่ะ
การซ้อมรบครั้งนี้ไม่ได้มีแค่การยิงขีปนาวุธอย่างเดียวใช่ไหมครับ เหมือนจะจำลองยุทธวิธีที่ซับซ้อนกว่านั้นมาก
ถูกต้องเลยค่ะ นี่ไม่ใช่แค่การโชว์ของ แต่เป็นการซ้อมแผนรบจริง ๆ เราเห็นเรือฟริเกตที่ติดขีปนาวุธแล่นเข้าใกล้เส้นทางเดินเรือพาณิชย์
อ๋อครับ
ซึ่งเป็นการซ้อมรับมือในสถานการณ์จริง มีการใช้โดรนกึ่งกามิกาเซ่ติดระเบิด บินเข้าหาเป้าหมายจำลองกลางทะเล ระบบต่อต้านเรือผิวน้ำ โซน่าของเรือดำน้ำถูกเปิดใช้งานพร้อมกันหมด ภาพที่เราเห็นคือคำตอบของอิหร่าน หากเกิดการเผชิญหน้าขึ้นจริง ๆ ซึ่งสรุปได้ 3 คำคือ เร็ว รุนแรง และพร้อมยิงซ้ำ
และแน่นอนว่าเมื่ออิหร่านเคลื่อนไหวระดับนี้ ปฏิกิริยาจากนานาชาติก็เกิดขึ้นทันทีสหรัฐอเมริกาก็ออกมาส่งสัญญาณเตือนทันควัน เรือพิฆาตชั้นอาเลเบิร์กก็ถูกสั่งให้เคลื่อนเข้าใกล้คาบสมุทรโอมานมากขึ้น อังกฤษกับฝรั่งเศสก็ยกระดับการเฝ้าระวัง ส่วนประเทศเพื่อนบ้านอย่างซาอุดีอาระเบียกับ UAE นี่ คงไม่ต้องพูดถึง จอเรดาร์ของพวกเขาคงถูกจับตาอย่างไม่กระพริบตาเลย
ใช่ค่ะ
เพราะพื้นที่ตรงนี้คือเส้นเลือดใหญ่ของพลังงานโลก น้ำมันกว่า 20%ของทั้งโลกต้องผ่านจุดนี้ทุกวัน
ประเด็นเรื่องเส้นเลือดใหญ่เนี่ยแหละค่ะ คือจุดที่อันตรายที่สุด ความเสี่ยงที่แท้จริงในสถานการณ์ตึงเครียดแบบนี้ บางทีอาจจะไม่ใช่ตัวอาวุธที่น่ากลัวที่สุด แต่คือสิ่งที่เรียกว่าการคำนวณที่ผิดพลาดหรือ miscalculation
การคำนวณที่ผิดพลาด
ค่ะ แค่ครั้งเดียว ลองนึกภาพตามนะคะ ถ้าโดรนลำหนึ่งระบุเป้าหมายผิดพลาด ไปโจมตีเรือสินค้า
ครับ
หรือเรดาร์ของเรือพาณิชย์ถูกรบกวนจนส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือ หรือที่เลวร้ายที่สุดคือ ระบบเตือนภัยของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเกิดทำงานผิดพลาด แล้วเข้าใจว่ากำลังถูกโจมตีจริง จนมีเรือรบยิงตอบโต้เพื่อป้องกันตัวเอง
อืม
สงครามเต็มรูปแบบอาจจะเริ่มต้นได้ในเวลาไม่กี่วินาทีเลยค่ะ
ยิ่งน่ากังวลไปอีกเมื่อเรารู้ว่าช่องทางการสื่อสารโดยตรง หรือฮอตไลน์ระหว่างอิหร่านกับชาติตะวันตกในตอนนี้ แทบจะไม่มีอยู่เลย มันทำให้สถานการณ์เปราะบางกว่าเราเห็นในข่าวหลายเท่าตัวเลยนะครับ
ประเด็นเรื่องช่องทางการสื่อสารนี่สำคัญมากค่ะ เพราะในสมัยสงครามเย็นอย่างน้อยก็มีสายด่วนตรงระหว่างวอชิงตันกับมอสโกเพื่อป้องกันความผิดพลาด แต่ตอนนี้ช่องทางแบบนั้นแทบไม่มีเลย ความผิดพลาดเล็กๆ น้อยๆ สัญญาณเรดาร์ที่อ่านคลาดเคลื่อน
ครับ
หรือจรวดแค่ลูกเดียวที่หลุดออกนอกเส้นทางอาจจุดชนวนสงครามที่ลุกลามไปทั้งภูมิภาคได้ นี่คือเหตุผลที่ทั่วโลกกำลังจับตาสถานการณ์นี้แบบ หายใจไม่ทั่วท้องเลยค่ะ
ทีนี้มาพูดถึงตัวแปรที่สำคัญที่สุดที่อาจจะเปลี่ยนเกมทั้งหมด นั่นก็คือเรื่องเทคโนโลยีอาวุธ เพราะดูเหมือนว่าอิหร่านกำลังเผยไพ่ใบใหม่ที่อาจจะเปลี่ยนสมการอำนาจในตะวันออกกลางไปเลย ผมเห็นรายงานว่ามีการทดสอบขีปนาวุธรุ่นใหม่หลายรุ่นพร้อมกัน มีทั้งรุ่นที่ยิงได้ไกลข้ามประเทศ และรุ่นที่สามารถล่าเป้าหมายที่กำลังเคลื่อนที่กลางทะเลได้ด้วย
ใช่ค่ะ ขีปนาวุธที่ถูกนำมาทดสอบในครั้งนี้คือโครามชา 110 คอเซต380 และกาเด ซึ่งทั้งหมดเป็นรุ่นที่พัฒนาต่อยอดมา แต่สิ่งที่ทำให้อาวุธเหล่านี้น่ากลัวกว่าเดิมมากคือคุณสมบัติของมัน ลองนึกภาพตามนะคะ ขีปนาวุธที่มีระยะยิงไกลเกิน1,000กิโลเมตร
1,000 กิโลเมตร
ค่ะ แล้วยังมีระบบนำวิถีที่สามารถปรับเปลี่ยนเส้นทางกลางอากาศได้ทำให้หลบเลี่ยงระบบป้องกันได้ดีขึ้น มีความแม่นยำสูงมากในระดับแค่ 10-20 เมตร และที่สำคัญคือมันพิสูจน์แล้วว่าสามารถโจมตีเป้าหมายที่กำลังเคลื่อนที่อย่างเรือรบได้จริง
โห
นี่ไม่ใช่อาวุธสำหรับป้องกันประเทศอีกต่อไป แต่มันคืออาวุธโจมตีเชิงยุทธศาสตร์เต็มรูปแบบแล้วค่ะ
แล้วทำไมการทดสอบครั้งนี้ถึงสร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่วโลกมากกว่าครั้งก่อนๆนะครับ ทั้งที่อิหร่านก็ทดสอบขีปนาวุธมาตลอด
คำตอบอยู่ที่เวลาและบริบทค่ะ การทดสอบครั้งนี้เกิดขึ้นในจังหวะที่ความขัดแย้งกับอิสราเอลกำลังรุนแรงที่สุดในรอบหลายปี
ครับ
กองเรือของสหรัฐก็เคลื่อนเข้ามาใกล้ช่องแคบฮอร์มุสมากเป็นประวัติการณ์ตลาดน้ำมันโลกก็กำลังผันผวนอย่างหนัก การที่อิหร่านเอาขีปนาวุธรุ่นใหม่ที่มีความแม่นยำสูงมายิงโชว์ในสภาพแวดล้อมที่ตึงเครียดแบบนี้ มันเลยถูกตีความว่าไม่ใช่แค่การทดสอบ
แต่คือการเตรียมพร้อม
ใช่ค่ะ คือการเตรียมความพร้อมสำหรับสถานการณ์ที่ร้ายแรงกว่านั้น
หมายความว่าเทคโนโลยีขีปนาวุธความแม่นยำสูงนี้ ได้เปลี่ยนเกมการคุมอ่าวเปอร์เซียไปโดยสิ้นเชิงแล้ว
เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงค่ะ ก่อนหน้านี้กองเรือรบของสหรัฐและพันธมิตรอาจจะค่อนข้างมั่นใจในระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ล้ำสมัยอย่าง Aegis หรือ Patriot
ครับที่เราเคยได้ยินชื่อกัน
ค่ะ แต่ตอนนี้มันไม่ง่ายอย่างนั้นแล้ว เพราะขีปนาวุธรุ่นใหม่ของอิหร่านสามารถเปลี่ยนทิศทางระหว่างบินได้ แถมยังมีความเร็วสูงขึ้นจนเรดาร์บางระบบอาจติดตามไม่ทัน นี่คือสิ่งที่ผู้เชี่ยวชาญบางคนเรียกว่า ยุคทุกข์ของระบบป้องกันภัยทางอากาศ ที่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการแข่งขันด้านอาวุธครั้งใหม่ในภูมิภาคนี้เลยค่ะ
ขณะนี้แล้ว ลองมาจำลองภาพที่น่ากังวลที่สุดตามข้อมูลที่เรามีกันดูนะครับว่า ถ้าสถานการณ์มันบานปลายจากการซ้อมรบกลายเป็นการปะทะจริง อะไรจะเกิดขึ้น สมมุติว่ามีประกายไฟบางอย่างจุดชนวนขึ้น เสียงไซเรนเตือนภัยดังลั่นในหลายเมือง ทั้งฝั่งอิหร่านและอิสราเอล แสงจากเครื่องยนต์ของขีปนาวุธพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้ายามค่ำคืน และในเวลาไม่กี่นาทีต่อมา ท้องฟ้าในตะวันออกกลางก็เต็มไปด้วยเส้นทางของจรวดหลายสิบลูก
สถานการณ์จำลองนี้อาจเริ่มต้นหลังจากมีรายงานว่าอิสราเอลปฏิบัติการโจมตีที่ตั้งเรดาร์และศูนย์ควบคุมทางอากาศของอิหร่าน ซึ่งจากขีดความสามารถที่เราเห็น อิหร่านจะใช้เวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมงในการตอบโต้กลับ
เร็วมาก
และการตอบโต้ครั้งนี้จะรุนแรงและซับซ้อนกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา มันจะไม่ใช่แค่การยิงโดรนไม่กี่ลำเหมือนที่เราเคยเห็น แต่จะเป็นการปล่อยขีปนาวุธจากหลายทิศทางพร้อมกัน โดยมีเป้าหมายที่ฐานทัพอากาศของอิสราเอล สถานีเรดาร์เตือนภัยล่วงหน้า และก็ศูนย์บัญชาการทางทหาร นี่คือการเปลี่ยนจากสงครามเงา ไปสู่สงครามกลางอากาศเต็มรูปแบบค่ะ
แล้วระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ขึ้นชื่อว่าดีที่สุดในโลกของอิสราเอลอย่าง Iron Dome
ค่ะ พวก Iron Dome David Sling
หรือ Arrow จะรับมือได้ไหมครับ
นี่คือจุดที่น่าสนใจที่สุดค่ะ ระบบป้องกันภัยเหล่านี้จะถูกเปิดใช้งานพร้อมกันทั้งหมด เราจะได้เห็นภาพเหมือนเส้นแสงไฟนับร้อยนับพันเส้นตัดกันไปมาบนท้องฟ้า
ครับ
แต่ประเด็นสำคัญคือ แม้ระบบป้องกันเหล่านี้จะทันสมัยมาก แต่ก็มีขีดจำกัดในการรับมือการโจมตีที่มาจากหลายทิศทางและหลายรูปแบบพร้อม ๆ กัน หรือที่เรียกว่า saturation attack
การโจมตีให้อิ่มตัว
ใช่ค่ะ จะต้องมีขีปนาวุธบางลูกที่สามารถหลุดรอดแนวป้องกันเข้าไปสร้างความเสียหายได้
ฟังดูเหมือนว่ากลยุทธ์ของอิหร่านถูกออกแบบมาเพื่อเจาะระบบป้องกันโดยเฉพาะเลยนะครับ การโจมตีจากหลายทิศทางพร้อมกันแบบนี้
ใช่ค่ะ กลยุทธ์นี้มีชื่อเรียกว่า multi-vector strikes หรือการโจมตีจากหลายแกน ซึ่งทำให้ฝ่ายป้องกันรับมือได้ยากมาก เพราะขีปนาวุธไม่ได้มาจากจุดเดียว แต่มาจากหลายจุดพร้อมกัน ทั้งจากฐานลับบนภูเขา
อืม
จากยานพาหนะเคลื่อนที่ หรือแม้กระทั่งจากเรือในทะเล มันทำให้ระบบป้องกันต้องทำงานหนักขึ้นหลายเท่าตัว และมีโอกาสผิดพลาดสูงขึ้นมากค่ะ
เหตุการณ์สมมุตินี้ทำให้เราได้เห็นภาพของสงครามในศตวรรษที่ 21 ที่เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับ มันไม่ใช่สงครามที่ใช้รถถังบุกเข้ายึดพื้นที่ หรือเครื่องบินทิ้งระเบิดแบบเดิมๆอีกต่อไปแล้ว
ถูกต้องค่ะ โลกกำลังเห็นรูปแบบสงครามที่เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง โดยเฉพาะยุทธวิธีที่อิหร่านได้แสดงให้เห็น ซึ่งผู้เชี่ยวชาญเรียกว่า Multi-layer Saturation Strike
การถล่มหลายชั้นพร้อมกัน
ค่ะ เป็นยุทธวิธีที่ซับซ้อนและน่ากลัวมาก
ฟังดูเหมือนในหนังไซไฟเลยนะครับ การโจมตีเป็นระลอกแบบนี้ ในความเป็นจริงมันทำงานยังไงแล้วเกิดขึ้นเร็วแค่ไหนครับ
กระบวนการทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในเวลาไม่ถึง 5 นาทีค่ะ
5 นาที
ค่ะ เริ่มจากระลอกแรกคือโดรนสอดแนมความเร็วสูง จะบินนำเข้าไปก่อนเพื่อล็อกตำแหน่งเป้าหมายแบบเรียลไทม์ จากนั้นระลอกที่ 2 โดรนกามิกาเซ่ราคาถูกจำนวนมาก จะบินเข้าไปก่อกวนเรดาร์และระบบป้องกันภัยทางอากาศทำให้ระบบสับสน
คือใช้ของถูกเข้าไปล่อก่อน
ใช่ค่ะ เพราะระบบป้องกันเริ่มรวน ระลอกที่ 3 ขีปนาวุธร่อนความแม่นยำสูง จะถูกยิงตามเข้ามาเพื่อทำลายเป้าหมายหลัก และปิดท้ายด้วยระลอกที่ 4 คือขีปนาวุธวิถีโค้งที่ยิงมาจากระยะไกล เพื่อโจมตีซ้ำและทำให้ระบบป้องกันที่เหลืออยู่ทำงานเกินขีดจำกัดหรือ overload ไปเลย
นี่คือจุดเปลี่ยนที่น่ากลัวจริง ๆ นะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องเทคโนโลยี แต่เป็นเรื่องเศรษฐศาสตร์การรบเลย ที่ประเทศหนึ่งอาจจะมีอำนาจต่อรองกับมหาอำนาจได้ ในรูปแบบที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน
นั่นคือประเด็นสำคัญที่สุดค่ะ มันคือเกมใหม่ที่อาวุธราคาถูกสามารถทำลายเป้าหมายราคาแพงได้ ลองนึกภาพเรือพิฆาตลำหนึ่งราคา 40,000 ล้านบาท อาจถูกทำให้เสียหายอย่างหนักด้วยฝูงโดรนที่ราคารวมกันไม่ถึง 10 ล้านบาท
โอ้โห
ระบบป้องกันภัยมูลค่าหลายพันล้านไม่สามารถยิงสกัดโดรน 50 ตัวที่มาพร้อมกันจากทุกทิศทางได้ทั้งหมด มันเป็นการพลิกสมการอำนาจของโลกอย่างแท้จริง เพราะมันทำให้ประเทศที่ไม่ใช่มหาอำนาจ สามารถสร้างอำนาจทำลายล้างสูงได้ด้วยต้นทุนที่ต่ำกว่ามาก และนี่อาจเป็นสนามทดสอบของสงครามยุคใหม่ที่โลกจะต้องเผชิญในอนาคตค่ะ
พอจะยกตัวอย่างได้ไหมครับว่า ผลกระทบที่คนในประเทศที่อยู่ห่างไกลอย่างกรุงเทพ อาจจะรู้สึกได้จริง ๆ คืออะไร แค่ราคาน้ำมันขึ้นหรือมีอะไรมากกว่านั้นครับ
ราคาน้ำมันคือผลกระทบแรกที่เราจะเห็นและรู้สึกได้ทันทีค่ะ แต่สิ่งที่ตามมาจะรุนแรงกว่านั้นมาก ลองนึกถึงห่วงโซ่อุปทานของโลก ที่ต้องหยุดชะงัก เพราะไม่มีเรือกล้าเดินทางผ่านช่องแคบฮอร์มุส
ครับ
สินค้าจากยุโรปมาเอเชียไม่ได้ วัตถุดิบจากเอเชียไปยุโรปไม่ได้ ตลาดหุ้นทั่วโลกจะปั่นป่วน ความเชื่อมั่นของนักลงทุนจะหายไป นี่ไม่ใช่แค่ปัญหาระหว่างสองประเทศอีกต่อไป แต่มันคือความเสี่ยงของทั้งระบบเศรษฐกิจโลก องค์กรพลังงานระหว่างประเทศเคยกล่าวไว้ชัดเจนว่า สงครามในตะวันออกกลางวันนี้ จะสร้างแรงสั่นสะเทือนไปถึงนิวยอร์ก ปารีส โตเกียว
และแน่นอนว่ารวมถึงกรุงเทพ
ใช่ค่ะ ในวันพรุ่งนี้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้
ท่ามกลางภาพอนาคตที่น่ากังวลทั้งหมดนี้ ยังพอมีสัญญาณบวกอะไรให้เราเห็นอยู่บ้างไหมครับ
สัญญาณบวกเดียวที่ยังพอมีให้เห็น และอาจเป็นความหวังสุดท้าย คือจนถึงตอนนี้ทั้งสองฝ่ายยังคงหลีกเลี่ยงการโจมตีเป้าหมายที่เป็นพลเรือน หรือเมืองใหญ่โดยตรง ขีปนาวุธยังคงเล็งไปที่โครงสร้างทางทหาร โดรนมุ่งเป้าไปที่ฐานที่ตั้ง ไม่ใช่พื้นที่ชุมชน ซึ่งนี่อาจเป็นสัญญาณที่บอกเราว่า ลึกๆแล้วยังไม่มีใครต้องการสงครามเต็มรูปแบบที่ควบคุมไม่ได้ เพราะทุกฝ่ายต่างรู้ดีว่า หากสงครามครั้งนี้เกิดขึ้นจริง จะไม่มีผู้ชนะเลยแม้แต่ฝ่ายเดียว มีแต่ผู้แพ้และผู้สูญเสียค่ะ
สรุปแล้วในตอนนี้ โลกกำลังยืนอยู่บนเส้นแบ่งที่บางที่สุด อิหร่านและอิสราเอลอยู่ในสภาวะพร้อมรบ และช่องแคบฮอร์มุสได้กลายเป็นจุดที่อันตรายที่สุดในโลกไปแล้ว ซึ่งสุดท้ายแล้ว สถานการณ์ก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเทคโนโลยีอาวุธเพียงอย่างเดียว แต่อยู่ที่ความอดทน และการตัดสินใจของผู้มีอำนาจเพียงไม่กี่คน
และคำถามสำคัญที่ทิ้งท้ายไว้ให้เราทุกคนได้ขบคิดก็คือ สถานการณ์ที่เปราะบางนี้จะหยุดลงตรงไหน หรือนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ที่มีอนาคตของทั้งภูมิภาค และเสถียรภาพของโลกเป็นเดิมพัน ซึ่งคำตอบอาจจะขึ้นอยู่กับความผิดพลาดเพียงครั้งเดียวที่ยังไม่เกิดขึ้นค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการวิเคราะห์ในวันนี้ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวสำคัญจากทั่วโลกในครั้งต่อไป สวัสดีครับ